โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่ผมเอง AT clover ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานะผมสอนทำหมัด Black Flash นะครับผมแล้วก็เฉลย easter egg นะผมซึ่งเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอทำหมัด Black Flash ก่อนนั่นเองนะครับผมนะ ก็ นะตอนนี้แบบ เอ ที พี ได้ทำการอัปเดตนะในส่วนของ โกโจเข้ามาครับซึ่งเป็นเอ่ออีเวนต์ limited นะเหมือนกับเซตคาเคโน นะครับผมนะอ่าก็รีบทำในภายในเวลาเอ่อ เอ่อ ห้าหรือเจ็ดวันนี่แหละครับรีบๆทำนะฮะก็เดี๋ยวจะออกแล้วนะฮะเป็นอีเวนต์ limited นะโกโจนะฮะแล้วก็ซิดคาเคโนด้วยนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา สอนทำหมัด Black Flash นะอ่ะก่อนจะไปสอนทำเดี๋ยวเรามารีวิว skill หมัด Black Flash กันก่อนนะอ่ะ skill เอ่อเรเซนนะครับผมนะมาดู
คิงคิง
อ่าประมาณนี้ผมเสียงอาจจะดูแบบว่าเลื้อนๆหน่อยนะ อ่ะเสียงก็แบบว่าประมาณนี้ครับ
คิงคิง
อ่าเสียงก็อาจจะดูเลื้อนๆหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่สนใจเสียงนะก็เป็นหมัดที่ค่อนข้างที่จะวงกว้างนะเนี่ยผมใช้ดูฮะนี่นะ
คิงคิง่
นี นะโอ้โหแอปเปิลเข้ามาเต็มตัวกูเลย ทิ้งก่อน อ่าเนี่ยฮะโอเค มา skill X ครับผม
คิงคิง
skill X ก็เป็นการ กางวงนะกางวง วงเอ่อไทเทเนียมนะเป็นในการเป็นการกางวงไทเทเนียมนะครับผมนะอ่าซึ่งวิธีการทำหมัด Black Flash นะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนนะผมมาตีบอส AT clover ตรงนี้นะครับผมนะอ่าเนี่ยให้ทุกคนตีนะบอสนี้เกิดทุกๆสามนาทีนั่นเองนะผมถ้าเราตีตายปุ๊บเนี่ย ยอด เนี่ยถ้าเราตีตายปุ๊บนะผมจะมี คอนะผมคอนี่ไว้ทำหมัด Black Flash แล้วก็เอ่อในส่วนของ ไอ โกโจนี่ไอโกโจไอไอไอโกโจเนี่ยครับผมเอาไว้ทำหมัดโกโจซึ่งใครอยากดูวิธีการทำสอนหมัดโกโจก็ไปดูช่อง Lion King นะครับผม Lion Gamer นั่นเองนะฮะก็พอทุกคนได้คอมาทุกคนเอาคอมาประมาณเจ็ดอันนะทุกคนหาคอจากบอสเอทีโคเจ็ดอันนะผมนะแล้วก็เงินสามล้านแล้วก็ก็มากดซื้อกับคูโตโน่ตรงนี้นะฮะอ่ากดไปเลยนะฮะอ่าคุณก็จะได้ เออหมัดเออหมัดเออหมัด Black Flash มาแล้วนะอ่าคิงคิงนะนี่
คิงคิง
นะ <laughs> เสียงอะดูเลื่อนๆหน่อยนะคนดู อ่านะก็ วันนี้ผม ก็สบายเฉลยเฉลย easter egg แล้วซึ่ง easter egg นี้ผมมีเวลากดให้ทุกคนประมาณ เอ่อสามชั่วโมงนั่นเองนะครับผมนะอ่าถ้าครบสามชั่วโมงเราจะเอา easter egg ออกนะแต่หลังจากลงคลิปนี้ ครบสามชั่วโมงปุ๊บผมเอาออกเลยนะเออนะ อ่า easter egg อยู่ที่เกาะหิมะนะผมทุกคนไปที่เกาะหิมะเลยนะอ่านี่นะ ไปแล้วผมไปที่เกาะหิมะเลยนะอ่า หนึ่งนะ easter egg หนึ่งนะขออนุญาตใช้คำสั่งนะ ไปหนึ่งนะ Easter egg เหมือนจะอยู่ตรง เดี๋ยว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  นี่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  นี่เดี๋ยวนี่ฮะตอนนี้ easter egg อ่ะพอเรากดไปปุ๊บแล้วก็จะได้ในส่วนของหัวโกโจนั่นเองนะนี่เป็นหนึ่งเดี๋ยวให้ดู โอ้ยมันนึง โกโจอยู่ไหนวะ ถ้าเราได้เราจะได้ส่วนของหัวโกโจนะมันนึงหัวโกโจอยู่ไหนวะ นี่โกโจเฮิร์ตเฮดนะครับพอเรากด easter egg นะเราจะได้เงินแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ item นะมีโอกาสที่จะได้แค่เงินแล้วก็ item นะครับผมนะ อ่าเพราะมีโอกาสได้แบบหัวโกโจด้วยนะคนดูเป็นของ limited นะอ่า easter egg อยู่ตรงนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามี bug อะไรก็แจ้งใต้คลิปได้นะครับผมนะก็คลิปนี้ขอห้าสิบไลค์นะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะ